สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้มาแนะนำวิธีแก้ปัญหานะครับรถจี๊ปเล็ก 2 มอเตอร์ รหัส ไลออนนะครับ 201 นะครับ รุ่นนี้นะครับ 2 มอเตอร์ตัวนี้ใครมีอยู่แล้วเจอปัญหาแบบนี้ อาการก็คือว่า ลูกค้าแจ้งว่า กดเดินหน้าเนี่ยครับเหยียบกดเดินหน้าที่มอเตอร์หรือว่าเหยียบคันเร่งก็ตามล้อหลังนะครับล้อคู่หลัง วิ่งสลับทางกันเดี๋ยวลองดูนะครับ นี่นะครับคือกดเดินหน้าตัวนี้จะเป็นโหมดโยก นะครับตัวนี้จะปุ่มเดินหน้าถอยหลังสีแดงเนี่ยครับ ลองกดเดินหน้านะครับแล้วกดที่รีโมท ล้อข้างนี้ไปข้างหลังนะครับ ส่วนล้อข้างเนี่ยหมุนไปข้างหน้า เนี่ยครับ ดูชัดๆเลยด้านหลัง เนี่ยล้อมันหมุนสลับทางกันแบบนี้นะครับ วิธีแก้ทำยังไง นี่กดถอยหลัง ดูวิธีแก้นะครับ วิธีแก้ก็คือว่าเดี๋ยวเราเปิดเบาะขึ้นมาก่อนขันน็อต2ตัวเหมือนตอนประกอบได้รถไปครับเปิดขึ้นมาเลย เปิดขึ้นมา วิธีแก้ก็คือ โดยที่เราไม่ต้องไปสลับสายบัดกรีอะไรให้ยุ่งยากที่ตรงมอเตอร์เนี่ยนะครับสลับสายมอเตอร์ได้ข้างที่มันผิดนะครับ ข้างนี้ถูกแล้วกดเดินหน้าหมุนไปข้างหน้าหมุนไปด้านนี้คือถูกแล้วนะครับ ข้างนี้กดเดินหน้าแต่มันหมุนไปข้างหลังสวนทางกันเราแก้ที่ข้างนี้นะครับแก้ที่ล้อนี้ นะครับโอเค ตัวนี้จะเป็นชุดมอเตอร์ของเขาสายมอเตอร์ สลับสาย2อันนี้เฉยที่มอเตอร์ น้ำเงินเหลืองเนี่ยครับ2เส้นถอดปลั๊กออกมาแล้วสลับได้เลย เดี๋ยวมาดูวิธีสลับนะครับ ครับผมมีวิธีสลับนะครับปลั๊กชุดนี้นะครับวิธีสลับก็คือถอดปลั๊กตัวนี้ออกมา เดี๋ยวเรามาสลับที่ตัวนี้เอาปลั๊กตัวผู้เนี่ยครับที่ต่อไปจากมอเตอร์ นะครับวิธีสลับก็คือว่า เนี่ยครับ หงายด้านนี้ออกมามันจะมีรูอยู่ด้านนี้ครับ รูเล็กๆด้านนี้ เนี่ยตรงนี้ กับตรงนี้ให้เราจิ้มเข้าไปด้านนี้ครับ จิ้มเข้าไปเพื่อที่จะปลดล็อกคลิปที่อยู่ด้านในออก นะครับ จิ้มลงไป จิ้มสองข้างเลย จิ้มลงไปดันให้มันติดแนบแล้วค่อยดึงถอยหลังออกมานะครับจำไว้นะครับว่าด้านเหลืองมันอยู่ฝั่งนี้คือผิด สลับกันไปเมื่อกี้สลับด้านเฉย เอาด้านเหลืองมาฝั่งนี้แทนนะครับ ก่อนเราจะใส่แล้วก็ ง้างตัวนี้ขึ้นนิดนึงมันจะเป็นบ่าล็อกตรงนี้ครับ ใช้เล็บง้างขึ้นมาก็ได้ ง้างขึ้นมาแค่นี้ก็พอ นะครับ แค่นี้ก็พอแล้วดูด้านนี้ก่อน ดูจากรูด้านนี้ก็ได้ครับ รูมันอยู่บ่าตรงนี้มันอยู่ ตรงนี้ด้านบนนี้ เอาให้มันตรงกัน นะครับ หมุนตรงนี้ลงให้มันตรงกันแล้วก็เสียบเข้าไปเลย ชึบมันก็จะล็อกถอยหลังไม่ได้ละนะครับ ตัวนี้เหมือนกัน ง้างตัวนี้ออกมาก่อน ใช้อะไรสะกิดขึ้นมาหน่อยก็ได้ครับ นี่นะครับดูนิดนึงเสียบ ชึบ โอเคเรียบร้อยดึงไม่ออกละทีนี้เสียบเข้าไปเลยครับ ลองเลยทีนี้ ลองดูเลย เรียบร้อยเก็บสายให้เรียบร้อยครับ ทีนี้ลองได้เลยครับ นี่นะครับกดเดินหน้าเดี๋ยวเปิดรถก่อนเมื่อกี้ปิดไว้ เดินหน้า โอเคข้างนี้มาถูกทางละ ข้างนี้ล่ะดูด้านหลัง เรียบร้อยนะครับถูกทางใช้ได้ เรียบร้อยวิธีแก้ง่ายๆนะครับแค่นี้ใครเจอปัญหาแบบนี้เอาไปทำเองได้เลยครับบางทีโรงงานเขาเสียบมาให้ผิด นะครับเราแก้ไขได้เลยโอเคนะครับขอบคุณครับ